One more beautiful lie, one touch and I ignite.
โอเคนะครับโอกาสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้มาอยู่กับช่องTaraKumaกันอีกแล้วนะ แต่วันนี้ก็เป็นวันที่สี่ในเซิร์ฟเวอร์หกห้าหกกันแล้วนั่นเองนะ เออ วันนี้ก็เป็นวันที่ผมฟาร์ม ฟาร์มของนะ ฟาร์มของฟ้า เดี๋ยวเราจะมาให้ดูของฟ้าเรากันนะ เออ ตอนนี้ผมปิดพลังอยู่ เดี๋ยวเรามาลองเปิดพลังกันนะ นี่ทีมก็ เปิดไปเลย นี่พลังเกือบแสนเลยนะ เออ นี่ หมุน พลังเยอะเกินไง หมุนหมุนอ่ะ อืม เข้าใจได้แหละ เฮ้ย มันหมุนอะไรวะ เสียเฟลเลย รอไปแป๊บหนึ่งอ่ะ รอสักแป๊บหนึ่ง มันชอบหมุนเลยไม่รู้เซิร์ฟญี่ปุ่น นี่ ก็ได้มาละ พลังเด้งขึ้นมาแปดหมื่นนะ เออ ไม่ใช่แปดหมื่นถูกแล้วมั้ง เออ เดี๋ยวเราจะให้ดูของแล้วนะว่าผมฟาร์มของฟ้าได้อะไรมาบ้าง ผมรีบฟาร์มแหละ ยอมรับว่ารีบฟาร์มนะ เออ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ เปิดให้ดูจากของเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนนะ นี่ ของฟ้าผมก็แน่นแล้วนะ เป็นอันนี้เลือดโจมตี ออฟล่างก็เป็นป้องกัน อันนี้เป็นโจมตีเลือด เลือดความเร็วแล้วก็เลือดป้องกันนะ นี่ เลือดเลือด เลือดป้องกัน เลือดโจมตี โจมตีแล้วก็อะไรไม่รู้ นี่นะ ดูไปนะ เลือดนะ เนี่ย ผมได้ของเลือดมาเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวมันดูของโจสองตัวเนี้ย คือตัวเด็ดเลยนะ เนี่ยปิดก่อน เนี่ยสองตัวเนี้ย ตัวเด็ดเลยนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูตัวนี้ก่อน นี่ โจมตีโจมตีทั้งหมดเลยนะ เออ เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์สามอัน เดี๋ยวให้เปิดดูนี่ เป็นไง นี่แหละทำให้พลังผมพุ่งไง โจมตีสี่อัน โคตรตึงอ่ะ เออ อันนี้ด้วยนะ เดี๋ยวเปิดให้ดู ปุ้ม เลือดความเร็ว เลือดเลือด เลือด เลือดสี่อัน แล้วก็เลือดสามอัน นี่แหละที่ทำให้ผมพลังเด้งขึ้นเยอะ อันนี้เลย เออ เดี๋ยวอัพอันนี้ดีกว่า อัพนี้กัน อัพไปก่อนนะ โอเค อัพนี้ไปเลยนะ อัพไปให้หมดเลย เวลขึ้นไปสามสิบเจ็ดละ อัพไป ชิป โอเคอัพไปเลยนะ ก็ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาให้ดูอันดับ top เซิร์ฟเรากันนะ ตอนนี้เราก็อยู่อันดับที่สี่ของเซิร์ฟเวอร์นะ ผ่านด่านก็อยู่ที่อันดับสิบเจ็ด ฮีโร่สุดเก่งก็อยู่ที่อันดับที่หกของเซิร์ฟนะ ตอนแรกเมื่อเช้าผมดันผมก็อยู่ประมาณอันดับที่สามเดี๋ยวให้ดูรูปนะ นี่นะ เออ ส่วนอันอันดับเซิร์ฟรวมเนี่ยผมก็อยู่อันดับที่สามเหมือนกันนะ เดี๋ยวให้ดู เนี่ย อ่ะ เออ ก็ตกมานิดหน่อยไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูอันดับลานประลองของเรากันนะ เออ ก็น่าจะได้เห็นปกคลิปแล้วนะว่าผมได้อยู่อันดับหนึ่งเพราะตื่นมาตีสาม ตีสองตีสามอ่ะ เออ นี่ ตอนนี้ผมก็อยู่อันดับที่สองแล้วนะ ตกมาอยู่ที่สองก็ไม่เป็นไร เนี่ย ผมไม่สามารถชนะได้นะ เพราะเขามีคอปู่บอมแล้ว เนี่ยมีตัวเทพๆทั้งนั้นเลย เนี่ยพวกพวกนี้ผมสู้ได้นะ สู้ได้ มีทัดยังไงผมก็สู้ไหวนะ เออ ขอแค่ได้เปิด ได้ยิงอ่ะ เออง่ายๆ ถ้ามันไม่ตายหมดแล้วได้ยิงนะ อืม หมุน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  หมุน เออ เออ ใช่แล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวผมก็จะเติมแพ็คฟูบุกิพลังก็อาจจะเด้งเยอะกว่านี้อีกนะ แล้วพรุ่งนี้ก็เราก็จะมาสุ่มตัวม่วงกัน เพราะผมเผลอสุ่มไปละสิบใบมันไม่ออกนะ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันอีกสิบใบมาดูดิมันจะออกอะไรให้เราหรือเปล่า ถ้าผมได้ฟูบุกิมานะ ก็อันนี้แทนตัวมันเนาะ เอามาแทน นี่นะ เอามาแทนกระบองเหล็กนะ เออ ก็ประมาณนี้นะทีม เนี่ย ทีมผมก็ประมาณนี้ เนี่ยเอาฟูบุกิมาแทน ก็ perfect perfect เลยนะ เออ ดูบูบอมมาก็เอาหน้ากากหวาน ทิ้ง ใช่ เดี๋ยว ตอนนี้ผมก็สุ่มไปเป็นจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบใบแล้วนั่นเองนะ แล้วก็ไม่มีเฮียแล้วมาเลย ผมขอโทษด้วยคำหยาบด้วยกันนะ แต่ว่ามันเป็นความจริงอะ ดูตัวดิ ดูตัวแต่ละตัวนะที่ใช้ได้จริงๆก็สองตัวเนี่ย เนี่ย เนี่ยสองตัวนี้ได้มาเมื่อเช้านี้นะ สุ่มสามสิบใบเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะเอามาทำไม เออ แล้วก็ไม่ค่อยอยากจะปั้นสักเท่าไหร่นะ วันนี้ที่จริงมันสามารถฟาร์มของฟ้าแล้วของฟ้าที่ผมได้มามันดีไง พลังมันเลยเด้งเยอะ เดี๋ยวฟูบุกิมาผมก็น่าจะหาของโจมตีมานะ เดี๋ยวลองชิ้นของโจมตีมาใส่กัน โจมตี นี่ นี่นะ ของโจมตีผมก็จะเอาของพวกนี้เลยนะ ใส่ให้ฟูบุกิ ใช่ไหม ลองใส่ดูก่อนนะ อันเนี้ย เราก็จะเปลี่ยนแค่อันนี้นะ นี่ นี่นะ อันนี้ก็จะเปลี่ยนประมาณนี้ เนี่ย อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น damage แทน มันก็จะสลับเป็นเซต damage นะ นี่ เอาความเร็วใส่ให้มันได้เปิดด้วย ก็ประมาณนี้เซตฟุบุกิผมพรุ่งนี้ก็รอดูแล้วกันพลังน่าจะเด้งเยอะกว่านี้นะ เออ ก็ประมาณนี้นะ วันนี้เดี๋ยวเรามาลองตบคนกันดูนะ ว่าเราจะตบใครได้หรือเปล่า เออ ลองตบคนนี้เลย คนตึงเลยเนี่ย ไหนวะ กิลโฟคิงก็อยากอยู่นะ แต่ช่างเถอะ อืม ไหนวะ พี่เขาอยู่อันดับที่อะไหรวะ หาแป๊บนึงนะ เดี๋ยวถ้าตบพี่เขาเสร็จแล้วก็จบคลิปนี้เลยนะ หาอยู่ไหนวะ หาในนี้น่าจะง่ายกว่า ตรงนี้น่าจะง่ายกว่าเยอะนะ เออ ชื่อ ปาเซตอีก เขียนถูกปะวะ นี่ นี่นะ คนตึงเลย อยู่อันดับที่อะไรไม่รู้ จากตบข้างใน ไม่ได้ตบทั้งนั้น ตบคนนี้แทนแล้วกัน นี่ กิลโฟคิงกัน น่าจะคนไทยนะ เออ ไป ตบโชว์ เดี๋ยวให้ดูอานุภาพ เดี๋ยวผมจะให้ดูอานุภาพเลยนะ ของ ตัวผมเดี๋ยวเราปิดนี้ไปก่อน เนี่ย โดนต่อยไป damage เจ็ดหมื่น กำลังตีธรรมดาไป แต่ดู ปืนใหญ่ศูนย์สลายหายไป แสน แสนหก แตก นี่โดนสวนมาดู damage เขานะ แสนเจ็ดว่ะ อุ้ย แรงว่ะ หรือว่าจะแพ้วะ อุ้ย หรือว่า เราจะแพ้ ไม่นะ ไม่แพ้หรอก อุตส่าห์อัดของมาขนาดนี้ละ ปืนใหญ่สูงสลายหายไปอีกรอบนึง ไม่ตายวะ น่าจะแพ้นะ เออ เฮ้ยแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามีฟูบุกิเราก็น่าจะชนะชิวละ อืม เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้แล้วกัน พรุ่งนี้แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะเติมเอาฟูบุกิ แล้วก็สุ่ม ทำคลิปสุ่มตัวม่วง แล้วมาดูกันว่าผมจะอันดับขึ้น top สามได้หรือเปล่า top สามแบบไม่โดนตบอ่ะ เดี๋ยวค่อยรับเนื้อกัน ประมาณนี้นะวันนี้ผมก็ เล่นได้ประมาณนี้ละกันนะ ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็ประมาณนี้ ตัวที่ถึกสุดก็เจนอนผมนี่แหละ เออ งั้นคลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกนะ ก็ ไม่มีอะไรประโยชน์อะไรมากหรอก เดี๋ยวลองไปสุ่มดูดีกว่าว่า จำไม่ได้ว่ามีตัวสุ่มหรืออะไรเหลือหรือเปล่า โอเคไม่เหลือสักใบก็ นั่นแหละนะ รอดูคลิปพรุ่งนี้แล้วกัน ตัวม่วงมาแน่นอน เดี๋ยววันที่สี่วันที่ห้าเนี่ย บันเทิงละ ตัวม่วงยี่สิบใบที่มันแจกนะ เออ ก็ ประมาณนี้แล้วกัน คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ไป ละ